ลูกค้าสปป.ลาวนะคะ ได้สั่งตู้นวดข้าวเกษตรพัฒนา4 ฟุตตัวนี้ไปใช้งานนะคะ ทางอู่เราก็มีการเช็คแล้วก็ทดลองขับให้กับลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนสายพานอจรบีแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนปะผุให้นิดหน่อยทำสีให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะไปข้ามด่านที่ท่าเรือปากชมจังหวัดเลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะไปติดตั้งกับรถไถ 40 แรงเลยนะคะ ส่วนล้อลากก็จะไม่ได้ใช้งาน เราก็เลยมีการเตรียมอะไรไปให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ก็จะมีโมเล่แล้วก็เฟืองPDO แล้วก็เพลาปั่นนะคะ ไปให้ลูกค้าด้วย พอเราไปถึงลูกค้านะคะ ก็ได้ให้ลูกค้าได้เช็คอะไหล่ด้วยนะคะว่าได้ครบไหม แล้วเราก็ได้นำตู้นวดข้าวไปขึ้นเรือใหญ่ให้ลูกค้านะคะ เพื่อจะข้ามฝั่งไปฝั่งทางโน้นค่ะ ส่วนลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตู้นวดข้าวกับทางอู่สุริยันยานยนต์ของเรานะคะ ทางเราก็มีอะไรให้ครบนะคะ บอกแต่ว่าจะไปใช้กับรถอะไรรุ่นอะไรยังไงแบบไหนเรามีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็น โมเล่สายพาน ลูกปืนเพลาปั่นหรือว่าเฟืองPDO นะคะ เรามีครบเลยอยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะคะ